จริง ๆ แล้วอ่ะป่านไม่ได้เป็นคนดุไม่ได้เป็นคนเจ้าระเบียบ
เออ
แต่ว่าป่านขอความร่วมมือ
เยอะนะ
เรียกว่าขอความร่วมมือเฉยๆ เพราะว่า
เออ
คือป่านไม่อยากให้ยุคนี้สมัยนี้แล้วป่านไม่อยากให้มองว่างานบ้านทั้งหมดมันเป็นงานของภรรยาหรือของฝ่ายหญิง
เออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะสิ่งที่เราขอความร่วมมือไปมันก็เป็นผลดีกับตัวตัวคุณสามีแล้วก็ผู้ชายเอง อย่างเช่นมันมันทำให้ชีวิตเขามีระเบียบมากขึ้น
อา อืม
การใส่ไม้แขวนเสื้อเก็บไม้แขวนเสื้อออกมาการหยิบของออกมาแล้วก็วางที่เดิม สมมติจะใช้น้ำหอมใช้ตรงนี้ฉีดตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้ววางที่เดิมไม่ใช่เดินถือไปตรงนู้นตรงนี้
อือ อา
รองเท้าถุงเท้าคือมันทำมันทำให้ชีวิตมีระเบียบมากขึ้นแล้วมันดีกับตัวเขาเองถอดเสื้อแล้วก็ให้มันแบบว่าแขนอีกข้างนึงยังอยู่ข้างใน
อาขอเลย
นึกออกป่ะแล้วก็กลับด้าน
เออ ๆๆ อ๋อ
กางเกงก็คือถอดแล้วก็คือขาออกมาอยู่ข้างในอีกข้างนึงยังอยู่อีกฝั่งนึงแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบอย่างเงี้ย
เออ
เออกางเกงในเลขแปดอะไรอย่างงี้ก็ปั่นเชื่อว่าหลายคนมีปัญหาพวกนี้ที่โกนหนวดโกนหนวดเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบว่าเป็นเศษหนวดเกาะที่อ่างล้างหน้ามันเป็นเรื่องแบบจุกจิกคือมันเป็น
เลขแปด มี เออ
detail ของชีวิตคู่พูดเลยค่ะก็ขอความร่วมมือเลย
เลย เขาทำไหม?
แรกๆเขาก็ทำทำแบบไม่มีความเข้าใจแต่ว่าพอพอทำไปเรื่อยๆเขาก็เข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วมันยากจริงๆในการที่เราไม่ได้กลับเสื้อแล้วก็พอเอาไปซักปุ๊บแล้วพอจะเอาไม้แขวนไปใส่อะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ อา
มันก็ทำให้แบบว่าต้องมานั่งกลับตอนนั้นสู้ถอดออกมาแล้วก็คือ
อา ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยป่านแนะนำเลยค่ะว่าแบบบ้านไหนที่แบบมีปัญหาอย่าอย่าทนรับความเหนื่อยบางคนคือป่านอะโชคดีตรงที่ว่าป่านอะยังไม่มีน้องยังไม่มีลูกดังนั้นเรื่องพวกเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่อาจจะทำได้บ้างถ้าเกิดกรณีที่เขาเหนื่อยเกินไปเราอาจจะช่วยเหลือได้บ้างแต่ว่าบางบ้านที่แบบมีลูกด้วยต้องดูแลลูกด้วยต้องดูแลสามีด้วยต้องทำอาหารด้วยต้องเตรียมหลายๆอย่างให้ลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยป่านแนะนำว่าให้ลองคุยเปิดใจคุยกับสามีตรงๆว่ามันพอจะช่วยเหลือกันได้หรือเปล่าจะได้แบ่งแบ่งเบาความเหนื่อยล้าทั้งทางกายและทางจิตใจออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวแล้วก็การที่เราไม่ได้ทำอะไรพวกนี้มันไม่ได้ทำให้เราทำทำหน้าที่ภรรยาบกพร่อง
อา อาๆ เออ อา
คือคุณสามีก็ต้องเข้าใจด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะต่อให้เมียกูไม่ทำเรื่องนี้ให้กูอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นเมียที่ไม่ดีเพราะว่ามันมีมุมอื่นว่าอย่างน้อยเขาเป็นแม่ที่ดี
อืม อา
เขาคือที่พักพิงจิตใจเราเขาคือหมอนข้างเราในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันมันทดแทนด้วยสิ่งอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องของการแค่ว่าขี้บ่นจังเลยจุกจิกจังเลยอ่ะเรื่องพวกนี้ค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแบบผู้หญิงทุกคนนะคะทำได้ทำได้เพราะว่ารักคุณมากๆทำให้คุณเต็มใจทำแต่ว่าเขาจะดีใจมากๆเหมือนได้ของขวัญคือคุณไม่ต้องซื้อเพชรซื้อของขวัญอะไรให้เลยแค่คุณน่ะหันมาช่วยเรื่องงานบ้านนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่แล้วแทนที่จะแบบมีของขวัญในวันครบรอบในวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่หันมาช่วยงานบ้านเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับคุณภรรยาแล้วค่ะ
เออ เออ เออ